ทรงนี้มันจะยัดออกยากนิดนึงนะคะ ทุกคนจะยัดขอบออกยากนิดนึงแต่ก็ยัดได้นะคะ แต่ก็จะมีความยากนิดนึงถ้าจะให้ง่ายก็ใช้ตัวแหนบนะคะ ทุกคนตัวแหนบมาแหนบ ตัวแหนบมาถอดนะคะ สอดเข้าไปให้ครบสี่เส้นนะคะ สอดเข้าไปใต้ฐานของเขานั่นแหละค่ะ ก็จะได้เป็นทรงกุหลาบตูมนะคะ นี่ค่ะ แล้วเราก็จัดให้กระชับค่ะ ดึงให้ครบสี่ด้าน ค่ะ พอเขากระชับแบบนี้เสร็จแล้วก็จะเป็นทรงนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็โค้งนะคะ โค้งริบบิ้นที่ยาวนะคะ เส้นใดเส้นหนึ่งก่อนนะคะ แล้วก็โค้งกลับมานะคะ แล้วก็หมุนหมุนริบบิ้นอีกทีนึงให้เป็นทรงนี้นะคะ ทรงกลวยแล้วก็สอดใต้ฐานของตูมของตูมกุหลาบนะคะ ทุกคนให้ออกมาทะลุให้ทะลุออกมาด้านล่างนะคะ ด้านล่างของ ด้านล่างนี่นะ ก็จะเป็นทรงนี้นะคะ